สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนนะครับที่กดติดตามเพจและช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องรอกตกปลามือสองญี่ปุ่น Shimano Daiwa Abu นะครับ อยู่กับผมน้าเอกนะครับ เช่นเคย ตัวนี้ก็เอารอกมารีวิวนะครับ ขายนะครับ ตัวนี้ราคา1,000 กว่าบาทนะครับ อยู่ประมาณ เอา 1,500 บาทนะครับ นี่ ราคา 1,500 บาทนะครับ ฟังราคาก่อนเลย ผมเห็นมีน้าหลายคนนะชอบถามราคานะครับ ราคาผมจะบอกไว้ในคลิปทุกตัวนะครับ จะบอกไว้ในคลิปทุกตัวนะครับ อยู่ท้ายๆคลิปนะครับ คลิปนี้บอกต้นคลิปเลยจะได้ไม่ต้องมาถามราคากันนะครับ ที่ผมไม่ตอบราคา ที่คอมเมนต์นะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าถ้าเกิดมาถามราคาเนี่ยก็แสดงว่ายังไม่ได้ดูรายละเอียดในคลิปแน่นอนนะครับ บอกราคาไปก็คงจะเท่านั้นแหละครับ ก็เลยไม่อยากจะตอบนะครับ คนที่ดูคลิปแล้วก็จะรู้ราคาทุกคนนะครับ เขาจะไม่ถามกันนะครับ เรื่องราคานะครับ <laughs> ตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ 1,500 นะ ต้นคลิปเลยนะเผื่อจะได้ไม่ต้องถามจะได้รู้ราคากันนะครับ ตัวนี้เป็นทีม Daiwa S นะครับ 105 HV นะครับ หมุนขวารอบ 6 นะครับไหนเขาดูรอบกันตรงไหน นี่รอบ 6 นะครับ Make in Japan ซะด้วย เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้พร้อมสาย PE ไปนะครับ PE ก็จะประมาณ PE 1 1.5 ประมาณนี้ครับ 2 ขนาดนี้ผมก็ไม่แม่นนะครับ ประมาณ 1 หรือ 1.5 นะครับ เดี๋ยวมาดูร่องรอยกันเลยนะครับ ด้านนอกนะครับ มีรอยอยู่บ้างแต่ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ สายลุยน่าใช้นะครับ เอาไว้เป็นรอกสำรอง เอาไว้เป็นแบบ ยังไงก็ได้นะครับ ที่แบบ เส้นนี้มันอันใส่ PE 1 ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งอาจจะใส่ PE 3 PE 4 อะไรอย่างเงี้ยอาจแบบว่าบางทีเราอยากจะ เปลี่ยนสายรอกโดยที่ไม่ต้องเอาสายออกแล้วก็เอาตัวนี้สับรอกกันไปเลยนะครับราคา 1,500 เองนะครับ พร้อมสายด้วยนะตีรอกก็ไม่กี่บาทเองพันกว่าบาทเองนะครับพันต้นๆเอาไว้เป็นรอกสำรองได้นะครับใครที่มีรอกใช้งานอยู่ตัวเดียวนะครับ ด้านหน้านะครับก็มีถลอกอยู่นะครับตีนรอกสวยนะครับเฟืองเนียนไม่ขึ้นมือนะครับรอบ6ไกด์ไลน์ เป็นสีดำแบบนี้ ด้านหน้ามีรอยถลอกแบบนี้นะครับ ก็จะมีหนักๆก็แค่ตรงหน้านี้แหละครับตรงนี้นะฮะก็ให้อภัยกันได้นะครับรอกมือสองนะครับรอยขีดตรงนี้อีกนะครับนี่ รอยขีดตรงนี้ตรงนี้เขียนว่าไดว่านะครับเห็นไหมจางๆนะ มันเป็นแบบนี้แหละมันไม่ใช่จางนะครับมันเป็นแบบนี้แหละ แขนเดิมหนอบเดิม หนอบก็ยังใช้งานได้นะครับไม่แตกนะครับหนอบ ไม่แตกนะครับ ความลื่นก็ แบบนี้ มันคงไม่น่าจะมีลูกปืนนะในหนอบนะ คงไม่น่าจะมีลูกปืนนะครับ คงจะเป็นแค่บูทธรรมดานะ แป้นกด ชุดสับชุดยกปกตินะครับสับยกปกติแขนหมุนลื่นๆลูกปืนสปูลลื่นๆเฟืองเนียนๆนะครับรอบ6นะครับ เฟืองทองเหลืองแข็งแรงทนทานนะครับงานชะโดได้นะครับงานช่อนงานอะไรนี่ข้างทางนี่ไม่ต้องถามเลยนะครับสบายสบายบลือนะครับใช้งานสบายบือ สปูลลื่น ดูดิ นี่หมุนแค่อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ ลูกปืนเดิมนะครับ ยังลื่นขนาดนี้นะครับ โหอันนี้ผมปรับไว้เบอร์10เนี่ยเหนือสุดนะเหนือสุดยังลื่นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลอง เบอร์1เบอร์1อ่ะ0ไปเลยนะออฟไปเลยนะ กบยางกบกระโดดนี่ ของมันเลยนะครับรอกตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับกบยางกบกระโดดนะครับเท็กซัสนะครับ ของมันเลยนะครับตัวนี้ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ 1,500 ระบบเบรกไม่มีคลิกเสียงนะครับตัวนี้เงียบๆเงียบๆไม่มีคลิกเสียงเบรก ไม่ติดไม่ตาย ไม่ติดไม่ตายปิดเบรกก็แน่นๆนะครับ เบรกงานชะโดไม่ต้องห่วงนะครับ งานชะโดได้ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนักเบรกนะครับ เมื่อกี้ชุดสับชุดยกดูยังชุดสับชุดยกนะอ่ะปกติเด้งๆอย่างนี้ ปรับหน่วงปรับคอนได้ปกติระบบเบรกไปแล้ว Make in Japan มาเดี๋ยวเราจะมาแกะ สปูลดูกัน โอ้พันกว่าบาทนะครับเอาไว้เป็นรอกสำรองได้นะครับใครที่มีรอกใช้งานอยู่ตัวเดียวนะครับ พร้อมสายด้วยสายเต็ม spool เลยอะ สายญี่ปุ่นนะครับสายดีนะครับนุ่มๆนะครับ PE นะครับนุ่มๆนะครับ นี่ เขาต่อ shock lead ไว้ให้ด้วยนะนี่ผมเอาเทปสายไฟปิดไว้เดี๋ยวสายมันจะ ตีกับ body เสียงดังเวลาหมุน test รอกนะครับนี่ไงลูกปืนเดิมเห็นไหม เงียบๆเนียนๆนะครับเงียบๆเนียนๆนะครับ spool สวยสายเต็ม spool นี่รอยอะไรคราบน้ำมั้งคราบน้ำมันนะเอา ปกติ spool สวย ดู สะอาดนะรอกสะอาดนะเห็นไหม นี่ นี่ข้างในนะครับ เหมาะมากเลยนะครับใครหารอกสำรองไว้ใช้งานนะครับ ไม่แพงนะครับราคานี้นะครับมาตรฐานสากลนะครับราคา <laughs> ผมว่าใช้ดีกว่ารอกตัวละพันกว่าบาทรุ่นใหม่ๆด้วยนะ ใช้ดีกว่านะ แข็งแรงกว่านะครับลูกโป่งลูกปืนอะไรนี่ดีกว่านะครับ ใครที่คิดจะซื้อรอกอยู่นะครับเอาตัวนี้ไปพิจารณาได้นะครับ มันก็จะฝืดๆหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันจะฝืดๆหน่อย มันจะแน่นๆหน่อยนะครับ เวลาเปิด ก็หมุนน็อตบิดลงแล้วก็ดึงออกนะตัวนี้นะหมุนคลายน็อตออกบิดลงอย่างนี้แล้วก็ดึงออกนะครับ วิธีเปิดนะครับ ตัวนี้ก็แน่นๆนะไม่รูดนะไม่ปลื้ดนะ นี่ แน่นๆ ตัวนี้นะผมรับรองเลยนะครับซื้อไปนะไม่ต้องล้างนะใช้งานได้เลยยาวๆนะครับอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับเอาไปใช้งานลุยๆอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับเฟืองเนียนตีแขนเปล่าลื่นๆนะครับ นี่ แบบนี้ พร้อมเล่นเลยเอาไปพร้อมเล่นเลยราคานี่น้องๆหนูๆก็ซื้อได้นะครับพันกว่าบาทเองนะครับ ไม่ต้องกลัวพังเลยนะครับรอกแบบนี้แข็งแรงทนทานนะครับ อาจจะรุ่นเก่าหน่อยนะถือรูปทรงอาจจะไม่เท่นะแต่ใช้งานถึกทนมากนะครับคุ้มค่ากับเงินพันกว่าบาทที่นานาซื้อแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับเอาไปหาอยู่หากินกันนะครับตกปลาสายลุยนะครับปลาช่อนชะโด ประกงประกายได้หมดนะครับกอประกายได้นะครับแข็งแรงนะ อ่ะโม้มานานแล้วเท่าไหร่วะ 1,500 พร้อมส่งแล้ว มีตัวเดียวหมุนขวา 1,000 กว่าบาทเท่านั้นสนใจก็ทักมานะครับลูกค้าใหม่นะครับวิธีการซื้อผมจะวางลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ช่อง YouTube นะครับ กดลิงก์ แล้วก็ทักข้อความเพจมาครับ ใครพิมพ์ถามราคาผมจะไม่ตอบนะครับเพราะว่าถ้านานาถามราคามาแสดงว่ายังไม่ได้ดูคลิปยังไม่ได้ดูรายละเอียดของรอกแน่นอนนะครับต่อไปก็ไม่จบนะครับ เข้าใจผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ